ครับ
โอ้โห
นี่ครับเสร็จเรียบร้อย
โหดโหดมาก
นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาไปเข้าเครื่องปั๊ม นะครับ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูเข้าเครื่องปั๊มครับ
นะครับ แล้วก็ทำการปั๊มออกมา ก็จะได้จานออกมาเป็น
ลักษณะนี้
ลักษณะนี้ อันนี้คือ
ปั๊มแล้ว
ปั๊มแล้วแน่นแล้ว นะครับ
จบจากแล้ววิธีนี้เราจะไปต่อด้วยอะไรครับ
เราจะไปดูเรื่องของการย้ำก้อนทองแดง
ก้อนทองแดง
นะครับแล้วก็ packing ละ
ครับเอ็มต่อไปนี่คือเป็นการมาย้ำผ้าทองแดง
ใช่ครับนี่ครับ เราก็จะประกบก้อนทองแดงลงไปบนแผ่นคัด
แล้วไอ้ส่วนทองแดงนี่
คือเป็น พิเศษสำหรับคอมโบเล่าเลยไหมพิเศษสำหรับยี่ห้ออื่นยังไงครับ
ก้อนทองแดงนี้เรานำเข้าจากอเมริกาครับผม
เออ
คุณสมบัติในการจับดีมาก
ดีมาก
นะครับ ในการแข่งเดโทนาก็ใช้ก้อนทองแดงยี่ห้อเดียวกัน
อือฮะ
ครับผม ตัวนี้จะไม่ทำลายตัว flywheel ด้วยครับ
ไม่กินไฟวีน
ไม่กิน flywheel ครับผม
ไม่เป็นรอยพูดง่ายๆว่าไม่เป็นรอย
กินนิดเดียวเองครับ น้อยมาก และการจับนี่ถือว่าดีมาก
ดีมาก
แผ่นนี้ใช้กี่ก้อนครับเอ็ม
ครับผม แผ่นหนึ่งใช้ทั้งหมด สิบสอง ก้อนครับ
ลองลองวางดูนะ
หน้าหกหลังหก เดี๋ยวผมประกอบให้ดูเลยแล้วกัน
อ่าได้ครับผม
โอเค
ทำไมต้องสิบสองก้อนนะ
มันถูกคำนวณมาเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดเราเล่นเป็น สิบหก ก้อนเนี่ย มันจะโหลดค่อนข้างเยอะ จะมีผลต่อเกียร์
แผ่นผ้าพวกนี้รับแรงมานี่เกี่ยวกับอะไร
ผมว่าแผ่นตัวนี้ที่เขาใช้ใช้กันเนี่ย ที่ระดับสิบต้นเลยก็มีก๊อฟชบา
น่าร้อยใช่ไหม
มี ได้ครับผม ที่บอยฟิล์มชาที่วิ่ง สิบจุดศูนย์ ก็ใช้ประมาณตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนี้นะ
ตัวนี้เลยครับผม อ่า อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งก้อน
อ่า
นะครับ แล้วก็จะย้ำต่อไปเรื่อยๆ
แล้วตำแหน่งการวางผ้ามีผลไหม
ตำแหน่งการวางผ้ามีผลครับ ก็ในตลาดเนี่ย ที่เห็นเห็นกันก็จะมี ส่วนมากจะเป็นผ้าทรงวงกลม ไม่ใช่สามแฉกนะครับ ซึ่งข้อดีข้อเสียมันมีแตกต่างกันไป ในวงกลมเนี่ยจะช่วยเรื่องของการ ลดการสั่นเต้นได้มากกว่า แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการจับเนี่ย สามแฉกจะมีการจับที่ดีกว่าครับผม
ต้องยอมแลกกัน
ต้องยอมแลกครับผม ซึ่งเราจะเน้น performance อยู่แล้วเราเลยทำเป็นสามแฉก อ่า คราวนี้ผมขอฝากไว้นิดนึง คือผมเห็นในตลาดตอนนี้เนี่ยจะมีคนเอาจานเก่าของเบอร์ลันที่ทองแดงมันหมดแล้วเนี่ยไปย้ำขายเยอะมาก เพราะโครงสร้างเราแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดูว่าเป็นทองแดงของเบอร์ลันหรือเปล่าเนี่ย ตัวหมุดจะเป็นสีดำ นะครับ และต้องมีตัว บี อยู่ อันนี้คือออกมาจากโรงงานเบอร์ลันของแท้แน่นอน
ที่อื่นไม่มีแน่นอน
ที่อื่นไม่มีแน่นอนครับผม
ใครมาทำตามก็โดนฟ้องแน่
ใช่ครับผม นะครับ
เอ็มครับนี่คือเป็นกรรมวิธีสุดท้ายแล้วใช่ไหม
คือการ
ใช่ครับ อันนี้เป็นการที่เราจะตรวจความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง
การประกอบ อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็มีการสแตมป์เลขล็อตจะได้รู้ว่าผลิตเมื่อไหร่
อ่าฮะ
นะครับ เสร็จแล้วก็ทำใส่กล่อง
โอเคงั้นทำให้พี่ดูหน่อย
อ่ะ
นี่คืออะไรเขาเรียกว่าสเปซแรกหรอ
ใช่ครับผมตัวนี้เนี่ยโค้ดตรงนี้ตัวเลขตรงนี้จะบอกหมดเลยว่าผลิตเมื่อไหร่ปีไหนเดือนอะไรนะครับเลขหลอดอยู่ด้านหลังหนึ่งสองสอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้คือหมายเลขคำสั่งผลิต
อ่าฮะ
ในกรณีที่มีปัญหาอย่างเช่น บังเอิญว่าสปริงหลอดนี้เขาลืมชุบแข็งมาแตกหมด
อ่าฮะ
นะครับผมจะมี record ด้วยว่า สปริงตรงนี้เนี่ยมันวิ่งมาที่เลขหลอดไหนบ้างซึ่งเราสามารถทำการเรียกคืนสินค้าได้ทั้งหมด
อ่าฮะ อ๋ออืม
ครับผมมันเป็นการป้องกันในกรณีที่ว่าของมีปัญหา
เขามีปัญหา
ใช่ครับผม
เราสามารถเช็คได้เลยแก้ปัญหาเดี๋ยวนั้นเลย
ครับผมก่อนที่ของจะออกไปถึงมือลูกค้าเราสามารถดึงกลับมาได้เลย
โอเคโอเค โอเค
นะครับพอปั๊มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็น่า
ขาดไม่ได้เลยโลโก้
ขาดไม่ได้เลยครับ ก็ติดซะ
แสดงว่าเป็นของแท้
ของแท้แน่นอนครับเบอร์ลัน เนี่ยครับใส่กล่อง
รูปร่างหน้าตาขั้นตอนสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับผมอันนี้
เบอร์เล่านี่มีกล่องรุ่นเดียวคืออย่างนี้เลยนะ
ตอนนี้มีรุ่นเดียวครับอนาคตนี่จะมีกล่องเฉพาะ racing ออกมาแน่นอน
อ๋อ
ครับผม
ครับผมครับเอ็มวันนี้ เอ็มพาทางวินาทีรายการสดนะครับเยี่ยมชมโรงงาน สุดท้ายนี้เอ็มฝากอะไรถึงนักแข่งบ้างไหมครับที่จะใช้คลัตช์ซิ่งสักชุดหนึ่ง
ก็ขอให้นักแข่งดูแล้วกันครับผมว่าการผลิตนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนของวัตถุดิบเนี่ย ก็คือดูว่าที่ไหนได้มาตรฐาน
อือฮึ
ได้อะไรยังไงแล้วก็อยากจะฝากถึงนักแข่งหลายคนก็น้องๆที่แข่งตามสนามตามถนน
อือฮึ
นะครับมาแข่งในสนามดีกว่า
ฮะ
ปลอดภัยกว่า
ครับผม
ได้ชื่อกว่านะครับแล้วก็รักใครเชียร์ใครก็เชียร์อยู่ในกติกาครับผม
ครับผม
อย่าไปทับถมกันอะไรงี้ครับผม
ครับโอ้ดีดีมาก
นะครับเป็นมารยาทที่ดีแล้วก็ให้เกียรติกัน
ครับผม
ครับ
ถ้าเป็นแฟนรายการดูแล้วสนใจจะใช้คลัตช์เบอร์เรล ติดต่อที่ไหนครับ
ติดต่อมาที่เบอร์มือถือเอ็มได้เลยครับ ก็เบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า แปด เจ็ด เจ็ด เก้า
ครับผมเอ็มโดยตรงเลย
เอ็มโดยตรงเลยครับโทรได้ตลอดเวลา
คำถามที่ผมลืมคำถามนึงขอถามอีกทีนึง
ครับผม
ผลงานสารถแข่งตอนนี้ของเบอร์เรลมีรถใครใช้บ้างครับ
ตอนนี้ล่าสุดเลยเอาที่เราหลักๆเลยจะมีพี่เบิร์ต
เบิร์ดเบิร์ดหลักห้า
นะพี่เบิร์ตก็เบิร์ตหลักห้าคนนี้ก็ยังเร็วที่สุดอยู่ดี
ครับ ครับผม
ตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอีกก็จะมีพี่เอ๋พี่เอ๋เทอร์โบ
เออ อ่าฮะ
ครับทั้งวีโก้ทั้งดีแม็ก
วิโก้ดีแม็ก
ครับแล้วก็อีกสามคันที่ตอนนี้น่าจับตามองมากมีพี่อ๋อ
ขอเจ็ดเจ็ด
ครับผมพี่อ๋อเจ็ดแล้วก็มีพี่บอย
บอยปีนพา
พี่บอยพิมพ์ชายครับ
ครับ
แล้วก็ลืมไม่ได้ก็คือมีพี่แอดคลินิกรถยนต์อีกคันหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ยังมีอีกประมาณผมว่ามีสี่คันน่ะที่น่าจะลงเก้าได้ปลายปีนี้
ครับ
แล้วส่วนพวกขบวน standard มีไหม
เทอร์โบสตาร์ดก็มีครับที่ใช้อยู่มีอ่าพี่นัน
นันพระรามห้า
นันมานามห้าครับหนุ่ยเป๋อ
หน่วยเต๋อสุพรรณ
ครับผมอ่ามีโยออฟ
แล้วพวกนี้พิกัดสิบสองต้นหมดเลยนะ
ใช่ครับผมแล้ว
ที่ใช้คลัตช์เบอร์เล่า
ครับผมส่วนมากก็ใช้คลัตช์ของเราหมด
แล้วอู่อู่ต่างๆนี่เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะ
เป็นทางจำหน่ายด้วยครับที่พูดมานั่นคือสามารถไปติดตั้งด้วยได้หมดเลย
อ๋อไปตามอู่นี่ได้เลย
ครับผม
อืม
แล้วก็ติดตามรายชื่อจากในหนังสือเลสซักก็ได้เหมือนกัน
ครับผม
มีรายชื่อครบหมดครับเบอร์โทรพร้อมเลยครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์ทีและรายการสุริยทัศน์ต้องขอขอบคุณเอ็มเบอร์มากๆที่สละเวลาให้เรามาเยี่ยมชมโรงงานการผลิตคลัตช์ทั้งหมด โอกาสหน้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมิสเตอร์ทีจะมาเยี่ยมใหม่
ครับยินดีครับผม
สำหรับ เทปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
ขอบคุณครับเอ็ม
ครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศสบายๆของรายการ Speed Race Truck ก็ยังเหมือนเดิมครับอยู่ในฟอร์ดคันเดิมกับรถที่ติดเหมือนเดิมแล้วก็ฝนตกเหมือนเดิม ตอนนี้เราทุกคนคงลุ้นกันว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพหรือเปล่าผมไม่ได้กลัวครับแต่รถผมเนี่ยยกสี่นิ้วนะครับกับความสูงเต็มที่เพราะฉะนั้นแฟนๆรายการอย่าลืมนะครับ วิธีการเดียวที่เราจะอยู่กับมันให้ได้ก็คือเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับพบกันสัปดาห์หน้าครับกับรายการ Speed Race Truck ครับสวัสดีครับ